สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คดวงโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด กันนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีค่ะ ดูได้ทั้งลัคนานะคะ ลัคนาคือคุณจะต้องรู้เวลาเกิด แต่ถ้าใครไม่รู้ดูแบบราศีเดือนเกิดได้เช่นเดียวกันนะคะ มาดูกันเลยชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ขอห้าใบแรกก่อน โอ้ย อลิสขอปิดไว้นิดนึงนะ เดี๋ยว YouTube ไม่ให้ผ่านนะคะ มันคือไพ่ Lover นะ YouTube เขา strict เรื่องเห็นหน้าอกอะไรเงี้ย ไม่ได้นะ เดี๋ยวคลิป คลิปปลิวนะคะ แม้แต่กระดาษไพ่ก็ไม่ได้ เออ อุ้ยแล้วเป็นไพ่ บุค เอ่อ จะบอกบุคคลใช่ King นะคะ Temperance เด็ก ถือดาบขึ้นมา ไพ่ตำแหน่งแรกเนี่ยนะ มันเป็นตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะ ได้ไพ่เหรียญขึ้นมาก็คือสี่เหรียญเนาะนะ ไพ่สี่เหรียญเนี่ย คือคุณจะต้องประหยัดทางด้านการเงินน่ะ อืม เก็บออมนิดนึง อย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรที่มันไม่จำเป็นนะคะ ไพ่ใบนี้คือการงดลงทุนงดการใช้จ่าย คุณอาจจะได้เงินมานะคะ แต่ว่าคุณมีความต้องการที่อยากจะใช้มันมากๆ อย่างเงี้ย ในช่วงก่อนสิ้นปีแบบนี้นะคะ ถ้าใครมีอยู่แล้วไม่เป็นไรเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติใครไม่มีเงินยังชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ย คุณอาจจะต้องระวังมากๆเรื่องการใช้จ่ายเงินด้วยนะคะ ตำแหน่ง สอง สาม โอเค สภาพแวดล้อมรอบๆตัวเนี่ย อาจจะมีคนเข้ามา บางคนเข้ามายื่นข้อเสนอบางอย่าง แนะนำแนวทางบางอย่าง ทำให้คุณอยากที่จะลงทุนซื้อของก็ได้นะคะ ชักชวนคุณบางอย่างเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็จะต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีซะก่อน ก่อนการตัดสินใจนะคะ การเจรจาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องชีวิตส่วนตัวหรือว่าการที่คุณ ไปสัมภาษณ์อะไรบางอย่างเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้สำเร็จมากๆเลยนะคะ อลิสขอพูดภาพรวมๆนะ เพราะนี้เป็นดวงภาพรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักเนี่ย ตอนนี้นะ ไม่ว่าคุณจะพูดจาอะไรกับใครรอบๆตัวนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้สมหวังอย่างที่คุณแบบขอ อย่างที่คุณตั้งใจ อืม เนี่ยนะ เป็นไพ่คิงถือเหรียญเนี่ย เป็นไพ่ที่ดีมากเลย คิงถือเหรียญเนี่ยจะบอกการงานก็ได้ การเงินก็ได้ ความรักนะคะ การเจรจาที่สำเร็จนะคะ หรือว่าการขอบางอย่างจากคู่ แล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับมันมาของนั้นนะคะ แก้วแหวนเงินทองอะไรบางอย่างนะคะ ของขวัญก็ได้ช่วงสิ้นปีนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ค่ะ หรือว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการอุปถัมภ์บางอย่าง ได้รับโชคลาภบางอย่าง โชคในที่นี้เนี่ยหลายคนจะคิดว่ามันเป็นเงินอย่างเดียว มันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเงินอย่างเดียวนะคะ บางทีเป็นแค่คำปรึกษานะคะ คนเข้ามาให้การช่วยเหลือคุณในเรื่องบางเรื่อง แนะนำแนวทางบางอย่างนะคะ แล้วทำให้คุณเนี่ยผ่านอะไรที่มันติดขัดเนี่ยมันผ่านไปได้เนี่ย เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่อง คู่ครองอย่างเงี้ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือคู่อาจจะให้การช่วยเหลือคุณในเรื่องบางเรื่องได้นะคะ คิงถือเหรียญค่ะ มีไพ่ของ Temperance ขึ้นมาด้วย ไพ่ Temperance เนี่ยเป็นไพ่ของ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เป็นนักเดินทางนะชาวธนู เป็นเรือนที่ สิบสอง นะคะ มาจากเรือนวินาศของคุณ Temperance เนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง สถานการณ์บางอย่างทำให้คุณอาจจะต้องมีการเดินทางที่มากขึ้นกว่าเดิม Temperance มันเป็นไพ่เกี่ยวกับการโยกย้ายการเดินทางนะคะ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตนะ หรือว่าคุณมีการปรับตัวบางอย่างให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักครอบครัวหน้าที่การงานใหม่ๆนะคะ ใครที่รอการโยกย้ายอยู่ นะ ไม่ว่าจะเป็นในนอกประเทศ เพราะนี้เป็นดวงภาพรวมนะคะ ในนอกประเทศ ต่างจังหวัด อืม นะคะ ในที่ทำงานก็ได้ บ้านเรือนเงี้ย ย้ายคอนโดอย่างเงี้ยนะคะ ใครรออยู่นะ มีเกณฑ์ได้เลยเนี่ย คือไพ่ใบนี้นะคะ แถมขนาบข้างด้วยของไพ่คิงถือเหรียญกับไพ่ของเลเวอร์อีกนะ อืม การได้ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ ทำอะไรใหม่ๆ มีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับสมดุล ไพ่ใบนี้มันคือ balance นะ คือการปรับสมดุลบางอย่างในชีวิตเนี่ย ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันมีความสุขความสบายใจขึ้น เออ ถ้าใครต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนสิ้นปีแบบนี้นะคะ เพื่อเริ่มต้นศักราชใหม่นะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เนี่ย คุณมีเกณฑ์ หรือว่าเป็นความคิดของคุณก็ได้ อาจจะยังไม่ต้องลงมือทำ ในช่วงสิ้นปี แต่ว่าเป็นแผนที่คุณคิดเอาไว้ว่าอยากจะทำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณอาจจะมีความคิดแผนบางอย่าง นะคะ แล้วคุณมีการเริ่มต้นวางไว้ใน ก่อนสิ้นปีแบบนี้ค่ะ เนี่ยคือไพ่ Temperance เลยนะคะ เป็นไพ่เมเจอร์หลักที่ ที่ดี เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ว่าแล้วแต่คุณจะเลือกด้วยนะ ว่าคุณจะเลือกชีวิตของคุณไปในทิศทางไหนนะคะ ไพ่ใบนี้เลยค่ะ ไพ่ Lover เนี่ยเป็นไพ่ของชาวลัคนาราศี เมถุนนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะ เอ่อ เป็นไพ่เกี่ยวกับความรัก ความสัมพันธ์กับบุคคลรอบตัวนะคะ มันเป็นไพ่ของการออกเดท การเรียนรู้จักนิสัยใจคอกันนะคะ คนรอบๆตัวจริงๆอ่ะ ให้การ ให้การสนับสนุน หมายถึงว่าทำให้คุณสบายใจนะ ไม่ค่อยมีเรื่องทำให้คุณรู้สึกว่าต้องลำบากใจสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าตอนนี้คนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือว่าเป็นความสัมพันธ์รอบๆตัวก็ได้ ไม่ได้อยากจะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์แฟนอย่างเดียว หมายถึงว่าความสัมพันธ์เกี่ยวกับ เพื่อน เกี่ยวกับคนในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามัน มีความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆ ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเนี่ย พอพลังงานแบบนี้มันขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนคุณก็แบบบางทีก็ปล่อยเลยตามเลย พยายามปรับจูนเข้าหากันนะคะ ได้เนี่ยทั้งไพ่ของ Temperance กับ Lover เนี่ยดันขึ้นมาติดกันด้วยนะคะ มีการปรับจูนปรับสมดุลบางอย่าง หรือว่าการที่จะแบบ พยายามที่จะอยู่กับความสัมพันธ์นั้นให้ได้นะ เออ แล้วทำให้คุณมีความสบายใจนะคะ มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เออ มีไพ่เด็กถือดาบขึ้นมาด้วย เดี๋ยวลิสขออีกห้าใบให้กับชาวลัคนาราศีมังกรนะ สามดาบนะคะ ขึ้นมา มีไพ่ของอัศวินขึ้นมาทุกสำรับเลย ช่วงสิ้นปีแบบนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ งานรัดตัวงานยุ่ง มากๆ ไพ่สิบดาบ โอเค เพราะฉะนั้นระวังเรื่องสุขภาพด้วย มีไพ่ของ Empress ค่ะ เป็นไพ่ของดาวศุกร์นะคะ ใบสุดท้าย สี่ถ้วย อ่ะ โอเค เมื่อกี้อลิสพูดเรื่องการเงินไปแล้วเนาะนะคะ การเงินเนี่ย อาจจะมีเงินเข้ามา แต่ว่าคุณจะต้องเก็บอะ อย่าเพิ่งใช้จ่ายที่มันเยอะจนเกินไปนะคะ อืม อาจจะได้รับของบางอย่างด้วย ไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว ส่วนในหน้าที่การงานนะ หน้าที่การงานเนี่ยอลิสดูก่อนนะ ไพ่คทา เออ เป็นลัคนาราศีเดียวแฮะ ที่ไพ่คทาไม่ได้ขึ้น อ๋อ มี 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 มีอัศวินถือ อ่า ไม้เท้าขึ้นมา อัศวินถือไม้เท้าเนี่ย คือชีพจรลงเท้า การงานที่รัดตัว อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ ได้อยู่กับที่ ได้ใส่ใจสุขภาพนะคะ หรือว่าได้อยู่กับตัวเอง ได้อยู่กับที่บ้านนะคะ แล้วสิบดาบเนี่ยนะ มันดันตามมาด้วย อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ไพ่ลักษณะแบบเนี้ยมันขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วแถมยังมีไพ่เนี่ย เอ่อ ของสามดาบมันขนาบขึ้นมานะคะ ต้อง พยายามคุยกับ ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วนะ คุยกับที่บ้านเยอะๆ ไม่มีเวลาช่วงนี้ อาจจะมีเรื่องทำให้ผิดใจกันบางเรื่องได้ แต่ว่าโชคดีที่ว่ามันได้ไพ่ของเนี่ย ของ Temperance นะคะ มันเป็นไพ่ของการปรับตัวปรับจูนอะไรบางอย่าง อืม เกิดขึ้นนะ แต่ต้องระวังเรื่องรักษาสุขภาพมากๆเลยนะคะ มีไพ่สิบดาบขึ้นมา มันคืออาการเจ็บป่วย มันคือความเครียดสะสมก็ได้นะคะ อืม ไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นจะต้องระวังเรื่องสุขภาพมากๆเลยค่ะ มีไพ่ของมา มาในด้านถ้วยนะคะ ด้านความรักนะ คนที่มีคู่อย่างที่พูดไปว่ามันมีการปรับตัวเกิดขึ้น อืม นะคะ ส่วน เออ แต่มันก็มีอีกความหมายหนึ่งนะ เพราะว่ามันขึ้นมาแบบนี้ทั้ง Temperance แล้วก็สิบดาบเนี่ย ขึ้นมาใต้กันอีกต่างหาก บางคนต้องบอกบางคนเท่านั้นจริงๆนะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะ พื้นฐานดวงความรักของแต่ละคนเนี่ยไม่ได้เหมือนกันเลย คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจบางอย่าง เพื่อออกมาจากความรัก Temperance เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงสถานะ เช่น จากโสดเป็นไม่โสด หรือว่า จาก คุณโสดอยู่แล้วมีคู่อย่างเงี้ย หรือว่าแต่งงานแล้วมีบุตร เออ หรือว่าคบคบกันอยู่แล้วปุ๊บปั๊บมั่นหรือว่าแต่งงาน มันคือการเปลี่ยนแปลงสถานะบางอย่างได้นะคะ Temperance เนี่ย แต่พอมันมีไพ่สิบดาบตามมาด้วยสำหรับคนที่ล่อแร่กับความรักสุดๆแล้วนะคะ ถูกจับได้ว่ามีมือที่สามเนี่ยนะคะ สามดาบนะคะ พูดจาทัศนคติไม่ตรงกันนะ เออ นะคะ มีความ ตึงกันไม่พูดกันหรือว่ามันร่อแร่เต็มทีในด้านความรักนะ สำหรับคนที่มีปัญหามากๆเท่านั้นนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจ เพื่อเดินออกมาจากความรักในครั้งนี้ได้นะคะเนี่ยไพ่สิบดาบเลย เป็นลัคนาราศีเดียวนะที่ได้ไพ่สิบดาบขึ้นมา แต่ว่าอลิจะไม่ได้ค่อยกลัวไพ่สิบดาบ หมายถึงว่ามันแย่ไหม มันก็ไม่ดีหรอกสิบดาบถูกไหม เพราะดาบมันคือความเครียด มันคืออาการเจ็บป่วยก็ได้นะคะ หรือการจบอะไรบางอย่าง แต่ว่ามันยังดีกว่า ดาบอีกดาบหนึ่งอะอลิจะไม่ชอบ คือปัญหาคาราคาซัง คือ move on เป็นวงกลม เจ็บแต่ไม่จบ แต่อันเนี้ยมันคือเจ็บแล้วจบนะคะ สิบดาบมันคือจุดจบ จุดสิ้นสุด จุดตัดความสัมพันธ์ จุดเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ก็อาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพอย่างที่บอก เออ ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาเรื่องความ เรื่องความสัมพันธ์เลยนะ มันคือปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ แต่ถ้าใครที่มีมากๆ ต้องมากๆนะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจนะคะ เดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นค่ะ ส่วนสำหรับคนที่ โสดมากๆเลย คนเข้ามาอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณ คุณไม่ถูกใจเขา มันคือสี่ถ้วยนะ มันคืออารมณ์ที่แบบ ฉันยังไม่ได้รู้สึกว่าคนนี้เข้ากับฉันได้ เบื่อเบื่ออยากอยากนะคะ หรือว่าเป็นอารมณ์ไม่ได้เกี่ยวถ้าไม่ได้เกี่ยวกับด้านความรักนะ เป็นอารมณ์ของชาวลัคนาราศีมังกร มังกรได้ที่แบบตอนนี้ฉันเบื่อกับสถานการณ์รอบๆตัว ฉันรู้สึกเซ็ง ฉันรู้สึกเออต้องตื่นไปทำงานทั้งที่ยังเซ็งๆ แบบสังขตายอะไรแบบนี้นะคะ เออ อาจจะมีอารมณ์ในช่วงหนึ่งนะคะ หรือว่าบางคนเป็นอยู่ทุกวันก็ได้นะ เออ ทั้งสี่ถ้วยขึ้นมานะคะ มีความเบื่อๆกับชีวิต เซ็งๆกับชีวิต อยากที่จะหาอะไรเปลี่ยนแปลงนะ คุณบางคนต้องการการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ต้องการที่จะเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ ต้องการที่จะออกหางานใหม่อะไรใหม่ได้นะคะ ต้องการเงินเก็บมากยิ่งขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะ เพราะว่ามันมีไพ่สี่เหรียญเนี่ยขึ้นมาตำแหน่งแรกเลยนะคะ ไพ่ Empress นะคะ อย่างที่บอกไปมันเป็นไพ่ดาวศุกร์นะ ไพ่ดาวศุกร์เนี่ยนะ มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความสวยงาม ความมีเสน่ห์นะคะ คาริสมา การที่ใช้คำพูด ศิลปะบางอย่าง แล้วคุณสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เอาจริงๆมันก็ได้ทุกงานนะ แต่ว่าด้วยคำพูดด้วยเสน่ห์อะไรบางอย่างของคุณเนี่ย จะนำพาความ ความสมหวัง หรือว่าโอกาสใหม่ๆในชีวิตของคุณมาได้นะ เช่นแบบคุณติดต่อลูกค้าอย่างเงี้ย เออ แล้วความมีเสน่ห์อะไรบางอย่างคำพูดของคุณเนี่ย ก็จะนำพาเงินทอง นำพาโอกาสรายได้ใหม่ๆ connection ใหม่ๆมาสู่คุณนะ เพราะว่าตำแหน่งที่สองเนี่ยนะ มันเป็นตำแหน่งของคิงถือเหรียญใช่ไหมคะ มันคือการเจรจาที่สำเร็จ การที่ทำภารกิจบางอย่างเกี่ยวกับด้านการงานการเงิน การติดต่อ การใช้คำพูด แล้วมันสำเร็จมา หรือแม้กระทั่งในด้านความรักก็ได้นะ คือพูดจาดีๆต่อกันแล้วจะทำให้ปัญหาทุกอย่างมันคลี่คลายนะ เออ มันคือไพ่ Empress เลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คร่าวๆนะคะ ดวงก่อนสิ้นปีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ขอบคุณค่ะ